การประชุมพิเศษระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาเพื่อแสวงหาข้อตกลงหยุดยิงในพื้นที่ชายแดนมีขึ้นที่ทำเนียบนายกรัฐมนตรีมาเลเซียนะครับที่เมืองปุตราจายาห่างจากกรุงกัวลาลัมเปอร์ประมาณ 30 นาทีครับตัวแทนฝ่ายไทยก็คือนายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการนายกรัฐมนตรีครับส่วนกัมพูชาก็คือนายฮุน มาเนตนายกรัฐมนตรีนะครับเดินทางมาประชุมด้วยตนเองครับมีนายอันวาร์ อิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนเป็นคนกลางนำการเจรจานะครับที่สำคัญครับมีผู้แทนจากสหรัฐอเมริกาก็คือนายเอ็ดการ์ด คาแกน เอกอัครราชทูตสหรัฐประจำมาเลเซียนะครับและนายโอหยางอี้จิงเอกอัครราชทูตจีนประจำมาเลเซียเข้าร่วมในฐานะผู้อำนวยการความสะดวกร่วมหรือพยานซึ่งทั้งสองประเทศครับแสดงจุดยืนต้องการให้ความขัดแย้งยุติลงครับ ก่อนการหารือบนโต๊ะเจรจาอย่างเป็นทางการนะครับตัวแทนสองประเทศได้ร่วมกันหารือในกลุ่มเล็กซึ่งนายภูมิธรรมได้พบและจับมือกับนายฮุน มาเนตก่อนเริ่มการเจรจาครับ และการหารือการใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับก่อนที่นายอันวาร์ อิบราฮิมจะเป็นผู้นำการแถลงผลการเจรจาให้ทั้งสองฝ่ายหยุดยิงครับและตัวแทน3ฝ่ายอันวาฮุน มาเนตและภูมิธรรมร่วมจับมือกันหลังเสร็จสิ้นการแถลงผลการเจรจาครับ